ใช้เสียงของเรามันไปแล้ว เธอพังแบบนี้แล้วฉันจะซ่อมเธอได้ยังไงอะฉันไม่รู้ด้วยซ้ำฉันไม่ใช่ช่างเทคนิคหรือผู้ชำนาญการด้านนี้นะเอาละครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาอยู่กับเกม One Hand Clapping ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นเกมที่เน้นใช้เสียงในการเดินทางของตัวเกมเนาะจะเป็นไงก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะฮะปะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่า อันดับแรกเลยเนี่ยผมจำเป็นที่จะต้อง ไม่ใช่อันนี้เราจะต้องทำอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เปิดเผย asset มาแบบแบ๊วๆเราต้องมาเราต้องมีไมค์ไง มันจะพลาดไมค์ได้ยังไงล่ะถูกปะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่าฮะ ว้าว นี่คือเกมเกี่ยวกับการร้องเพลงจำเป็นต้องใช้ไมโครโฟนในการเล่น และเราขอแนะนำอย่างยิ่งให้ใช้ไมโครโฟนแบบมีสาย ใช้ลูกปุ่มว่าลูกศรซ้ายขวาเพื่อเลือกไมโครโฟนที่คุณต้องการก็คืออันนี้เนี่ยผมใช้เป็นตัวของ Leviosa นั่นเองแล้วเราก็จะไปต่อ อย่าส่งเสียงใดๆขณะที่เราปรับความไวของไมโครโฟนคุณ ก็บอกว่างั้นแหละ อะไรอะ ตัววัด ควรสว่างขึ้นขณะที่คุณร้องเพลงและดับลงเมื่อคุณเงียบเสียงพยายามอย่าเปิดไมโครโฟนด้วยการหายใจหรือเสียงพื้นหลัง ใช้เพื่อปรับเหรอ ทุกคนเราจะรู้ได้ไงอะฮะ เอ๊ะ ยังไงอะ เราต้อง ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อกี้ได้หรือเปล่าหรือว่าพอเมื่อกี้เราแบบว่าหายใจเข้าออก หรือยังไงอะงงจัง เราย้อนกลับไปหน่อยได้ปะ เอาเราย้อนกลับไม่ได้นะอันนี้ <laughs> พยายามอย่าเปิดใช้ไมโครโฟนโดยการหายใจ เพื่อปรับความไว จนกว่าจะเหมาะสมแล้วผมจะรู้ได้ไงว่ามันเหมาะสมไม่เหมาะสมอะ เราแบบนี้ก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวถ้าเกิด อะไรเกิดขึ้นถ้าเป็นแบบว่า worst case ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มต้นใหม่ <laughs> ได้หรือเปล่านะแต่ว่าในนี้เนี่ยก็ไปฮะโอเค let's go let's go วงกลมนี้จะแสดงเสียงของคุณ ขณะที่คุณเล่น ก็คือตัวของชีเนี่ยบังอยู่นั่นเอง คุณสามารถปรับความไวได้ตลอดเวลาในเมนูการตั้งค่ากดเพื่อเริ่มเกม ทีนี้เนี่ย เราจะยังไงกันดี เดี๋ยวผมว่านะ ผมจำเป็นที่จะต้อง พาตัวเองเนี่ยขึ้นไปก่อน ขึ้นไปเลยจ้าพี่จ๋า โอเค นี่ทุกคนจะได้เห็นวงล้อ ว่ามันขึ้นเป็นยังไง ฮ่าฮ่า วู้ฮู้ กด3ก่อน ไม่ใช่ ต้องกด2 ไมโครโฟนมาแล้ว เพราะฉะนั้นเรากลับมาต่อ เริ่มต้นจากเมืองแห่งความเงียบ ทุกอย่างเงียบ ตัวเราไม่เงียบ เราค่อนข้างที่จะพูดมาก <laughs> เฮ้ยทุกคนมันมีเสียงกล้องอ่ะ ทำไงอ่ะ แล้วผมต้องทำยังไงอ่ะ เขาบอกให้เราร้องเพลง ฮ่า เอิ่ม A หรือ D เพื่อเลื่อนไปทางซ้ายหรือไปทางขวา อ่ะ เราเลื่อนไปทางซ้ายหรือไปทางขวา อุ๊ย ดับดับติดติดทำไมอ่ะ เป็นเพราะอะไรเอ่ย โอเค โอเคเลย อ้าว แล้วผมอยากรู้ว่า เอ๊ะ อ๋อ อุ๊ย เรากระโดดได้ แล้วอันนี้คือเราต้องทำยังไงต่อ โอเค เราเรียนรู้มาแล้วว่าเราต้องกระโดดยังไง ฮ่าจ้ากด ESC เพื่อปรับความไวของไมโครโฟนในเมนูตั้งค่า ในเมนูตั้งค่า ความไว ความไว ความไวของ Input หรอ โดยปกติแล้วนั้นเราควรที่จะอยู่ตรงนี้ โอเค เราประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ย้อนกลับ แล้วก็ไป เราไปกันต่อ ใช่ <gasps> อ๋อ พอว่าแบบว่า นี่ถ้าทุกคนเห็นนะ ทุกคนมันจะแบบว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่พูดอะ ไอ้ตรงวงกลมทางขวามือที่ทุกคนจะเห็นนะ มันแบบว่า มันเบา มันไม่เขียวแหละ I see ไปหาทุกคน อุ๊ย อุ๊ยเธอมองฉันล่ะ เธอคือใคร ฉันเห็นนะ ลา เห็นนะว่ามองอ่ะมองอะไร มองอะไรมองอะไรมองอะไร มองอะไร <laughs> ยังไงล่ะทีเนี้ย ผมต้องทำไงต่ออ่ะ เราก็ต้องทำแบบนี้ต่อใช่ปะ เดินต่อไปเลยใช่ปะ ฮ่า นาฬิกา ทำไมอ่ะ นาฬิกามันทำไมอ่ะ ฮ่า เราตามเสียงซาวมองอะไรอ่ะ เห็นนะ ว่า Who is that girl I see? Ha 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 เราต้องทำอะไรอ่ะ ไขปริศนาด้วยเสียงเพลง ลองบรรเลงให้เพลงก้องไป <laughs> แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะเราต้องทำไงอันนี้ต้องใช้เสียงเราต้องใช้ เสียงว้าว แล้วผมจะขึ้นไปได้ยังไงอ่ะทุกคนรู้ปะ แล้วผมต้องทำแบบนี้เหรอ โอ้ จาดา ดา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  ดา ดาดา มาทางนี้ไม่ใช่ทางนั้น ทุกคนผมขึ้นไปไม่ได้ หรือว่าเราต้องเอามาซ้อนกันนะ อ๋อใช่ เราต้องเอามาซ้อนกัน อันดับแรกเลยเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเอามาไว้ตรงนี้ก่อน แค่เราพูดเนี่ย มันก็สามารถที่จะแบบว่า ได้แล้วนั่นเอง เหนือสิ่งอื่นใด เราก็ต้องเป็นตรงนี้ ใช่ ไม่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 โอเค อุ๊ย อุ๊ย ฉลาดมากฉัน แล้ว ไม่นะ แล้วฉันจะออกไปยังไงล่ะ อ่ะ เอามาอยู่ตรงนี้ จาดาดาดัมจาดา อู้ ฉันร้องเพลงได้ อุ๊ย ฉันร้องเพลงได้ ว้าว ก็สนุกเหมือนกันนะ ในการใช้เสียงเนี่ย เราก็แค่พูดต่อไปเรื่อยๆก็ได้นะ จริงๆแล้วว่า เพราะว่าทำไม เรามีความสามารถในการร้องอยู่แล้ว ว้าว ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกได้ไหม มาทางนี้ ไปอีกทาง เธอขึ้นมา โอ้ โอ้ เหมือนเธอจะพังนะ ฉันต้องทำยังไงล่ะทีเนี้ย บ้าจริง บ้าจริง เธอเสียงพังอ่ะ ฉันต้องทำยังไงต่ออ่ะ ฉันต้องไปหาทางไหนเพื่อที่จะซ่อมเธอ เธอพังแบบนี้แล้วฉันจะซ่อมเธอได้ยังไงอะฉันไม่รู้ด้วยซ้ำฉันไม่ใช่ช่างเทคนิคหรือผู้ชำนาญการด้านนี้นะ นี่แน่ มันไม่มีวิธีไหนเลยเหรอที่จะทำให้เราได้ผ่านการซ่อมอย่างที่แท้จริง นี่แน่ ฮัชปึ๊บ ลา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  นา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  วาย ลงไม่ได้ ทำยังไง แต่ตรงนั้นมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วผมจะไปได้ยังไงอะหรือว่าเราต้องใช้ความเงียบในการพูดคุย หรือว่าเราต้องใช้ความเงียบ ฮ่า ฮ่า ฮีฮูเฮโฮ How เอาละค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ แต่เราจะหาทางได้ยังไง คือผมต้องลงไปหรอ หรือว่าผมต้องทำยังไงอะเราต้องแบบ ประสานกันหรอ เราต้องประสานกันหรือยังไง มา ทางนี้ และใช่เธอนั่นแหละที่ต้องมากับฉัน <coughs> เอา มาทางนี้ เธอ โอเค วี มาทางนี้ ฮู ฮ่า ฮ่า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  ฮ่า และความฉลาดของเรา มันก็ทำให้เรานั้น ได้ผลยังไงล่ะ วู้ฮู้ ผมต้องปรับความไว เหมือนกับเราแบบ ปรับทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันได้เท่านี้พอ ลา ฮะ อ๋อ หรือว่าเราต้องแบบว่า รอให้เขาแบบปิดไอ้นี้ด้วย ใช่แน่ๆเลยอ่ะ ว้าว โยโย่ อันนี้คือทำเพื่ออะไรอ่ะ เธอทำเพื่ออะไรกัน อุ๊ย ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อ แล้วตอนนี้ ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องทำยังไง มาตรงนี้ เอ้า ไม่ใช่อันนั้น เธอต้องมาตรงนี้ เอ้าไม่ใช่เลย ก็บอกว่าไม่ใช่ไง เออ มาอีก นี่ละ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  โอ๊ย นี่ละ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  เธอต้องมาตรงนี้นี่มาตรงนี้พี่สาว เธอต้องมาได้แล้ว เหมือนจะไม่ใช่เหมือนจะมาตรงนี้ถูกแล้วอ่ะ มา ไปตรงไหนมาตรงนี้ฉันบอกเธอมาตรงนี้เธอจะไปตรงนั้นทำไมหรอ นั่นล่ะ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  เอามาทางนี้ ขออีกทีไปทางนั้น ลา มันต้องไวทุกคนเราจะต้องไวกว่าเสียงของมันนั่นเอง ฮ่า และใช้เสียงของเรามันไปแล้วเราต้องเดินต่อไป จะเป็นไง ไปดูกัน ในวันนี้ อะไรอะ มืดจังเลยมืดจังเลยขออีกทีได้หรือเปล่า ไม่นะเรากำลังจะตายกันหมดแย่แล้วฮู้ ฮ่า ทุกคนน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเกินไปแล้ว อุ๊ยเราต้องไปต่อ <coughs> ลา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 ฮ่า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  แล้วมันจะไปได้ยังไงอ่ะ บ้านหรือเปล่าใครมันจะไปได้ ปรับความไว <laughs> คิดอะไรไม่ออกปรับความไวนะทุกคนนะ นี่เราต้องมาตรงนี้ เราต้องแบบไปให้สุด แล้ว คือพอถ้าเราแบบปรับไวไปอ่ะ มันก็จะมีได้ ฮะ ฮะ ฮ่า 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 I guess me down. และใช่ เราเป็นคนที่มีไหวพริบที่ไม่มากขนาดนั้น แต่เราก็สามารถที่จะผ่านฟันฝ่ามันไปได้ คือผมรู้เลยว่า มันจำเป็นที่จะต้องมีการแบบว่าลดเสียง แน่ๆผมจำเป็นที่ต้องลดเสียงแน่ๆไม่งั้นไมค์ที่คนได้ยินจะคือไมค์แตก เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะสำหรับใครที่เห็นว่าเอ้ยทำไมมันเป็นอะไร ใช่ฮะ ไมค์มันแบบว่า แตกนั่นเอง แล้วเหมือนกำลังจะไปด่านต่อไปแต่ว่าเราคงจะต้องขอตัวไว้เท่านี้ก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายังมีความสนุกที่ กำลังต้องติดตามต่อไปนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วก็เข้ามาฟังเสียงกันก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะว่า อยากจะให้ร้องเพลงอะไร ในส่วนนี้เนี่ยเราแบบว่าเทสเสียงระบบ ว่าเป็นยังไงกันนั่นเอง นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ก็คือคลิปถัดไปนั่นเองแล้วนะนั่นแหละฮะบ๊ายบาย